สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะทำ สลัดเป็นถั่วค่ะ ไม่เคยทำหรอกแต่เดาเอาว่ามันน่าจะอร่อย ก็คือมีถั่วนี้ บ้านเราเรียกอะไรนะ ถั่วลันเตาใช่ไหมคะ เม็ดมัน แล้วก็อันนี้บีทรูท บีทรูทเมื่อกี้ลองชิมแล้วเขาดองไว้เปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ ข้าวโพด ข้าวโพดก็ในน้ำเกลือ เค็มๆนะแต่รินน้ำออกแล้วนะ แล้วก็ถั่วแดงก็คือในน้ำเกลือเหมือนกัน แล้วก็นี้ชิกพีก็ เป็นถั่วชนิดหนึ่งอะ่ะ เหมือน คล้ายๆคล้ายๆกับอันเนี้ย แต่มันน่าจะเป็นพันธุ์ที่สำหรับเขาแกะเอาเนื้อข้างในมาทำนะคะ คิดว่างั้นนะคะ แล้วก็ จะใช้สลัดตัวนี้ สลัดตัวนี้จริงๆมันนะ มันไม่ค่อยเปรี้ยว แต่พอดีบีทรูทมันเปรี้ยวใช่ไหมคะ ก็น่าจะอร่อย แล้วก็อบขนมปังไว้ ให้มันมีสีสันนะคะ ตอนนี้ก็เลยคิดว่า ตัวถั่วนี้ จะตวงเท่าๆกัน จะตวงในปริมาณเท่าๆกัน เห็นชัดไหมคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะแต่เอาว่า ทุกอย่างมันก็เป็นของชอบหมดนะ แต่ว่าเราไม่เคยที่ว่า เอามันมารวมกันแบบนี้สักที อย่างบีทรูทก็เคยกินแต่สดๆ ไม่เคยกินแบบ ที่เขาหั่นเขาดองแบบนี้เนาะ เสร็จหมดนี่ก็คงจะเยอะนะดูเลยค่ะ แต่ว่าจะไม่ใส่ชีสอะไรนะ จะใส่แต่ถั่วนะคะแล้วก็นี่ก็คงกินได้หลายมื้ออยู่ เดี๋ยวเราก็จะ สมไว้แล้วก็เอามาใส่ แต่ยังไม่ใส่น้ำสลัดลงไปในนั้นเลย โอ้โห เยอะเลยเห็นไหม เยอะมาก นะแล้วก็ถั่วแดง ก็กระป๋องนึงก็เกือบหมดนะเนี่ย ถ้วยนี้มันใหญ่ เป็นถ้วยตวงข้าวสาร แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ในตู้เย็น มันก็จะเย็นเย็นดี อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมา แต่เขาบอกว่าถั่วพวกนี้ กินแล้วอ้วน ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ ถึงไม่กินก็อ้วนอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่ต้องแคร์มาก นี่ สุดท้ายละ ชอบมากเลยถั่วเนี่ย เคยเอามาอบ ในหม้ออบลมร้อนอ่ะ
No, I need a little headspace. Will you use some money for taxi?
เยอะมากเลยเห็นไหมคะ โอ้โห เยอะจริงๆ แต่ก็นะ พอเราจะกินแทนข้าวใช่ไหมคะ ข้าวโพดแดงไปด้วย แล้วก็ถั่วชิกพีก็แดงไปด้วย เพราะว่าบีทรูทมันแดง อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะไม่ใส่ไปในนั้นหรอก เหมาะไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้ดีกว่านะ จะได้มองเห็น จะได้มองเห็นชัดๆหน่อย คนไม่ชอบก็คงว่า เออกินอะไรของเขา เดี๋ยวช้อนใหม่ดีกว่า อันนี้มันเปื้อนแล้ว เท่าที่ดูมันๆนะคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ สลัดของป้าแหม่ม เดี๋ยวก็จะไปคลุกเคล้า โอเคไหมคะ หรือจะคลุกเลย บีทรูทเปรี้ยวได้ใจจริงๆ ไหนไหนไหนแล้วนะ มันมีตั้งเยอะตั้งแยะ น่าจะเยอะไปหน่อยน้ำสลัดไม่เป็นไร ตักออกสักหน่อย เป็นสีชมพูไปหมดเลย เพราะบีทรูท อร่อยค่ะ อร่อย พอดีเลย ตอนแรกว่ามันไม่เหมือนมายองเนส มายองเนสบ้านเรามันก็จะเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ นี่ไม่มี มีซีซ่าอยู่ มีครีมอะนะคะ สลัดครีมของซีซ่า แต่ว่าซีซ่ามันจะเปรี้ยว แต่มันจะไม่เหนียวเหนียวไง แล้วพอดีมีอันนี้ตั้งสองขวด ก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไร เลยคิดว่าเอาพวกถั่วมา อร่อยเลยค่ะ ขอไปจัดการก่อนนะคะ
He said, "Why did you close the curtain?"
ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ